เราจะพาเพื่อนๆมาดูท่อ R1 ท่อที่มีมูลค่าแสนหนึ่งนะครับผมเป็นร้านที่ทำรถแรงและเร็วที่สุดในประเทศไทยนะครับผม กราบสวัสดีผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง POM XD นะครับผมวันนี้นะครับผมเราจะพาเพื่อนๆมาดูท่อ R1 ท่อที่มีมูลค่าแสนหนึ่งนะครับผมและร้านที่เรามาติดตั้งวันนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน Powerspeedshop นะครับผมเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปรู้จักกับเจ้าของร้านนะครับผมเพราะว่าร้าน Powerspeedshop เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุนทีมของเราในปีนี้นะครับผมร้าน Powerspeedshop เป็นร้านที่ทำรถแรงและเร็วที่สุดในประเทศไทยนะครับผมไม่ว่าจะ drag นะครับผมตอนนี้ record ว่าเป็นสำนักที่ทำรถเนี่ยเร็วที่สุดในประเทศไทยนะครับผมแล้วก็ทางเรียบล่าสุดก็เพิ่งได้แชมป์มานะครับผมก็เดี๋ยวเราจะพาไปรู้จักกับเจ้าของร้านกันนะครับผมก็ใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมโอเคไปเจอเจ้าของร้านกันไป โอเคผมตอนนี้เราก็อยู่กับพี่โอแล้วเดี๋ยวให้พี่โอแนะนำตัว
สวัสดีครับ ครับผมชื่อสุภกรย่อมไทยครับผมเป็นเจ้าของร้าน Powerspeedshop ครับ
อยากให้พี่โอแนะนำเรื่องราวของพี่โอนิดนึงว่ามันเกิดขึ้นมาได้ไงร้านนี้
จริงๆ Powerspeedshop เนี่ยเกิดจากสมัยก่อนก็คือทำรถมือสองรถนำเข้ารถอินวอยอะไรเงี้ยแล้วก็มีรับจดทะเบียนด้วย สมัยหนึ่งแล้วก็จนช่วงหนึ่งที่ว่าแบบเหมือนเขาห้ามนำเข้ารถมือสองนำเข้าโครงรถอะไรเงี้ยมันนำเข้าไม่ได้แล้วมันต้องซื้อมือหนึ่งอย่างเดียวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือช่วงนั้นเนี่ยราคามันจะสู้กับศูนย์ลำบากเพราะศูนย์ก็ดั้มราคาลงมา
อืม อื
มันก็ทำให้มีแกลบน้อยแล้วเราก็เลยเปลี่ยนจากร้านขายรถเป็น
ม
ร้าน service
ร้าน service
แล้วบวกกับตัวผมเองผมเป็นคนชอบเรื่องของ performance
อ
ใช่คือชอบตั้งนานแล้วคือตั้งแต่ยังไม่เปิดร้านตรงนี้คือรถตัวเองเนี่ยเคเจ็ด
ืม
Gixxer เค เจ็ด อย่างเงี้ยก็คือแบบใส่ยืด
อ่าครับผม
swing arm แต่งซิ่งแล้วอะไรเงี้ยประมาณนี้
งั้นแสดงว่าพี่เริ่มจาก drag ก่อนเลย
จริงๆเริ่มจาก drag ก่อนแต่แต่ตอนนั้น
อ๋อ
drag ยังไม่มีงานจริงๆอ่ะมันเป็นจุดที่ว่าเราขี่เล่นถนนเราก็อยากรถทุกคันอ่ะวิ่งสองเก้าเก้าได้หมด
อ่าใช่ครับ
ยุคยุคนั้นนะคือวิ่งสองเก้าเก้าได้หมดรถขี่เร็วกันได้ทุกคนแต่มันจะมีคันไหนที่ว่า
ครับผม
performance ได้ดีกว่าแรงกว่า
อืมครับผมมารถตัวพันอ่ะไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยอ่ะสองเก้าเก้าได้หมดมันอยู่ที่ว่าศูนย์ถึงสองเก้าเก้าเนี่ย
ใช่ ใช่ ใครไปได้เร็วกว่ากัน
ใครไปได้เร็วกว่ากันนะครับผม
ใช่อันนั้นก็เป็นจุดจุดหนึ่งแล้วก็จาก drag มาแล้วตอนนั้นงาน drag ยังไม่มีงานก็เลยมาในเรื่องของ circuit แต่ก่อนจะมา circuit เนี่ยจริงๆมันเกิดจากการที่ว่าพอดีขี่ถนนแล้วล้ม
อืม อ๋อ
แล้วที่บ้านก็เออบอกไม่ให้ขี่ละแต่เราอยากขี่อยู่เราทำยังไงดีเราเลยตัดสินใจไปซื้อชุดไปซื้อชุดที่พี่มินไดเนส
อ่าครับผม
ซื้อเสร็จปุ๊บก็ไปหาเรียนเลยแล้วก็บวกกับช่วงนั้นเนี่ยบิ๊กไบค์มันกำลังโต Pirelli จัด track day
อ๋อ
อะไรประมาณนั้นก็เลยก็เลยมีโอกาสว่าเอออยากลองไปขี่ดู
ข้ามมาเลยดีกว่าว่าแล้วทำไมพี่ถึงเลิกว่าตัวพี่เองเคยเป็นนักแข่งมาก่อน
ก็ คือโจทย์มันอย่างนี้ก่อนที่ก่อนที่จะสร้างทีมแบบทุกวันเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยเรา เรามีความตั้งใจว่าเหมือนเราอยากจะแข่งเหมือน
อ่า
เหมือนปอมเลยคือตั้งใจอยากจะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆจาก class C ไป class D ไป class A แต่วันหนึ่งเราล้ม หมายถึงตัวพี่เองอะล้มแล้วพี่นั่งรถกลับแล้วพี่รู้สึกว่าเราไม่ได้เกิดมาเพื่อตรงเนี้ยแต่แต่ตอนเราอยากจะสนุกกับตรงเนี้ยแล้วโจทย์โจทย์ตรงเนี้ยคือมันเหมือนเราอยากให้คนเห็นร้านเราอะ
ครับผม
ในสนามเราทำยังไง เราขี่อยู่ตรงเนี้ยเราคนอาจจะมองไม่เห็นเราแต่เราได้สังคมนะ
อืม ครับผมอ่ะ
เราได้พี่น้องเราได้ลูกค้ามาเหมือนกันเราได้พี่น้องมาเหมือนกันแต่คนอาจจะจำเราไม่ได้ผู้ใหญ่หรือคนนอกภายนอกที่แบบไม่ได้อยู่ในวงการนะที่ดูมอเตอร์สปอร์ตเขาอาจจะไม่รู้จัก Powerspeedshop ก็ได้
อื
เราเลยตัดสินใจทำทีม
ม
class A
อ๋อก็คือพี่ไม่ไม่ได้เริ่มจาก
ใช่นั่นคือจุด จุดเริ่มต้น
เอส ที สาม ก็คือมาถึงก็คือเราทำรถแล้วปั้นขี่รุ่นใหญ่สุดเลย
เราขี่เองเลยเอ่อตอนแรกตอนแรกเริ่มจากตัวเองขี่อยู่ใน เอส วี สาม
อ๋อ
สมัยนั้นยังไม่มี เอส ที
อ่าครับผมเอส
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็แต่งรถได้หมด
ที อ่าเป็นรถ open แหละง่ายๆมันคือรถ open
รถ open แต่งได้หมดแล้วก็เติมเข้าไปเพิ่มเข้าไปแล้วเราขี่จนวันหนึ่งเราขี่ประมาณกลางๆของ เอส วี สอง แล้วอะเวลานะเวลาเวลาเวลาเราซ้อมอะกลางๆของ
ครับผม
เอส วี สอง แล้วแล้วเราไปล้มมาเราก็เลยแบบยกเลิกแล้วเราก็ทำรถ class A เลย
โอ้โหแล้ว
คือเราทำรถแต่งอยู่แล้วเราแต่งรถอยู่แล้วแต่ว่า
อืม
เราไม่มีฝีมือพอ
ครับผมอ่าเข้าใจ
อะไรประมาณนั้นใช่
เราก็เลยหานักขี่การ์ด
ก็เลยเปลี่ยนใช่
class A มาขี่แทนเลยแล้วคนแรกเป็นใครพี่
ใช่ใช่ อ่าถ้าทำทีมอย่างจริงจังเนี่ยคือพี่เอวรพงศ์
อ๋อพี่เราพงคนใกล้ชิด
ใช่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 แต่ว่า
ซี บีอาร์ พัน
ซี วี อาร์ พันใช่แต่ว่า
โอ้ ก็เป็นเรื่องราวของพี่โอคร่าวๆและอยากให้นำเสนอร้านนี้หน่อยฝากร้านนี้หน่อยว่าแบบเป็นร้านทำอะไรบ้าง
ใช่ โอเค จริงๆที่ร้านเนี่ยรับทุกซีซีตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบขึ้นไปจริงๆรถเล็กอะไรเงี้ยก็เด็กๆก็ทำได้หมดแต่ว่าเราใช้พื้นที่ค่อนข้างใหญ่
ครับผม
ตั้งแต่ถ่ายน้ำมันเครื่อง ไปจนถึง modify เครื่องยนต์
อืมทำได้หมด
เพื่อการแข่งขันหรือใช้งานอะไรเงี้ยทุกๆประเภทอะ
อ่า
รวมถึงเซตเทอร์โบอะไรเงี้ยคือเราทำได้หมด
ทำได้หมด
ใช่มีที่นี่มี dyno มี tuner รองรับจบในที่เดียวได้อีกนิดนึงคือเห็นร้านใหญ่อย่างเงี้ยแต่คือจริงๆแล้วค่าแรงอย่างขายน้ำมันเครื่องไม่ได้คิดด้วย
อ่าครบนะครับผม
แล้วก็ ผลิตภัณฑ์เนี่ยบางอย่างลดราคาด้วย
อืม
คือคือคือเราขายไม่แพง
ครับผม
แต่แต่ทุกคนอาจจะกลัวว่าเออเนี่ยร้านเราจะทำแพงอะไรประมาณนั้น
ใช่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  เข้าใจเลย
อยากอยากให้เข้าใจว่าไม่แพงอย่างที่คิด
โอเคนะครับผมก็ฝากร้าน
ใช่
Powerspeedshop ด้วยแล้วก็นิดนึงวันนี้เราผมโจทย์เราก็คือเรามาเปลี่ยนท่อเป็นของอะไรพี่โอ
ครับ เอ่อ Spark อิตาลี
Spark ครับผมท่อจากอิตาลีเดี๋ยวให้พี่โอพาไปนำเสนอข้างนอกด้วย
ใช่ ได้ ก็ตัวนี้เป็นท่อยี่ห้อ Spark เป็นนำเข้าจากอิตาลีนะครับจะเป็นท่อที่ใช้ในการแข่งขัน เบอร์ เอฟ บี เค โมโต ทู
โอ
โมโตทรี
้
เขาผลิตให้หลายๆทีมใช้ยี่ห้อนี้อยู่ซึ่ง
งั้นแสดงว่าเป็นท่อระดับโลก
คิวซีเกรดค่อนข้างดีระดับโลกเลยใช่
โอ้
อันนี้เป็นรุ่นโคนิกจะเป็นที่ใช้ทรงเดียวกับใน World เอฟ บี เค
าว
ใช่ เดี๋ยวต้องลองดูเพราะว่าคันนี้มันมี record แรงม้าเก่าอยู่ แล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าหลังจากใส่ท่อเสร็จไปเนี่ย แล้วเดี๋ยววัดแรงม้าเพิ่มมาหรือเปล่า แล้วจูนเก็บแล้วจะได้เท่าไหร่
แล้วความพิเศษของมันคือจริงๆมันคืออะไรพี่
จริงๆมันเป็นเรื่องของสูตรคอท่อของแต่ละแบรนด์มากกว่า บางคนจะบอกว่า เอ้ยท่อไปแล้วสองสามแสนเนี่ยมันอาจจะแรงก็ได้ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ตอบโจทย์
อ่าใช่ใช่
เพราะเราไม่ได้ไปทำเครื่องตามเขา
อ่ายิ่งท่อแพงๆอย่าง
ใช่
Akrapovic ตัวห้าหกแสนถ้าสมมติว่าคุณได้ใส่เนี่ยคุณเทพแต่รถ performance คุณอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยก็ได้
ใช่ใช่ท่ออย่างเงี้ยคือมันต้องได้รับการปรับปรุงเรื่องเครื่องยนต์ด้วย
อ่า
modify เพิ่ม ไม่งั้นแรงสู้ไม่ได้
ใช่โอเคผมก็ฝากด้วยเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการใส่ท่อแล้วเดี๋ยวเราจะไปวัดแรงม้ากันบน
ใช่
dyno นะครับผมโอเคฝากติดตามด้วยครับผมเจอกัน เอาโอเคครับผมทุกคนตอนนี้เราก็ติดตั้งท่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้รถเราเนี่ยได้ทำการขึ้นไปอยู่บน dyno เรียบร้อยนะครับผมหลังจากที่เราติดตั้งท่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยขั้นตอนแรกก็คือเราจะต้อง run-in ในส่วนของใยแก้วก่อนนะครับผมการ run-in คือยังไงจากที่ผมถามพี่เขามาคร่าวๆก็คือเป็นการเหมือนประมาณว่าเหมือนขี่เล่นนะครับผมเหมือนเหมือนขี่ให้ใยแก้วมันเกิดการอะไรสักอย่างเดี๋ยวต้องลองถามเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าเหมือนเขาน่าจะเริ่มกันแล้วหรือผมจะเป็นคน run-in ก็ไม่รู้นะผมเดี๋ยวไปดูกันข้างใน หลังจากที่เรา run-in ท่อเองไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับผมและตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการจูนแล้วนะครับผมรีดแรงม้าสูงสุดเดี๋ยวเข้าไปติดตามชมกันนะครับผมถ้าใครกำลังชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะ ถ่ายได้ใช่ไหมฮะ
อ่านี่คือที่จูนได้
อืม
ร้อยเจ็ดเก้าคือรถเขาแฟดมาแล้ว รถเขาแฟดมาแล้วแล้วก็
ใช่แล้วแล้วก็เพิ่มเติมเข้าไปอีก
แล้วก็จูนใหม่
อืม
ให้มันดีขึ้นไปอีกก็ได้ร้อยแปดสาม
ได้ torque ใช่ torque เพิ่มขึ้นอีก
แต่ torque มันร้อยเจ็ดแล้วทีนี้เมื่อกี้ ก็ torque ร้อยสิบ
เอาโอเคนะผมก็จบไปแล้วกับการที่ remap แต่เรื่องแรงม้าทั้งหมดขอเป็นความลับไม่บอกนะผมเพราะว่ามันเป็นรถใช้ในการแข่งขันนะผมไม่อยากจะเปิดเผยให้เพื่อนๆได้ดูให้คู่แข่งได้หูตาร้อนหูตา
อ่า
<laughs> อยากเล่นนะผมก็อยากให้พี่โอฝากร้านนิดนึงทั้งเรื่องการจูนด้วยเรื่องร้านด้วย
โอเคได้ครับก็ร้าน Powerspeedshop นะครับผมก็ยินดีบริการทุกรูปแบบนะครับตั้งแต่หาน้ำมันเครื่องจนถึง modify เครื่องยนต์สำหรับการแข่งขันหรือรถถนนหรือใครมีโปรเจกต์อะไรอยากจะทำอะไรยินดีเข้ามาปรึกษากันได้ครับ
สั่งอะไหล่ได้แบบ MotoGP เลยก็ได้นะจะแบบอยากได้ล้อ
ครับ
MotoGP โช้ค MotoGP ปั๊ม MotoGP ทุกอย่างจบได้ที่นี่นะผมก็ฝากด้วยสำหรับใครที่ดูอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe กดกระดิ่งด้วยครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าว่าเราจะทำอะไรฝากติดตามชมด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ